เดี๋ยวดูกันทุกคน
ไม่ได้แดกกูหรอก
เอฟเฟกต์มันค่อนข้างที่จะเฟี้ยวแล้วดูดิ โหเท่มากไอ้เหี้ย
เชี่ยงงมีอะไรอ่ะ แอดเหรอ
<laughs> มีอะไรมันบอกมีอะไร
โอ้ยไม่เอาผมหวาดระแวง
อยากเอาไปนัวอยากเอาไปนัว safe zone อ่ะ
โอ้โห โอ้ยดีเดือดดีเดือดมีดอะไรวะเนี่ย
<laughs>
อย่าเอามาเล่นนะไม่เอาไม่เอา
อะไรอ่ะพี่ พี่ชายครับ
พี่ใหญ่ครับ
เอ้ยพี่ มีอะไรอ่ะ
<laughs> มีอะไรอ่ะ
มีอะไรมีอะไร
ดู
มีอะไรพี่
ไม่มี
อย่าอย่าแกล้งผมเลย
<laughs>
ไหนไหนพี่ขอขอขอทิ้งให้ผมถือหน่อยอุ้ยเอฟเฟกต์ทำเล่น
ไอ้เหี้ยได้ตกใจ
อุ้ยเอฟเฟกต์สวยจัดพี่
รออะไรครับ เดี๋ยวมึงได้วนแน่ไอ้น้อง อุ้ยจะตายเหี้ย เดี๋ยวมึงได้วนแน่ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงได้วนแน่ มันไม่เปิดไมค์ด้วยไอ้เนี่ยผมบอกเลย ไอ้เนี่ยมันไม่เปิดไมค์ด้วย แต่ไม่รู้มันจะเปิดหรือเปล่านะมันโดนเกียนอย่างเงี้ย โปร
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่
เนี่ยมันเปิดไมค์แล้ว
อ่ะมาเกียนทำไมอ่ะ
มันเปิดไมค์แล้วมันเปิดไมค์แล้ว มันเอาบวกหกผมไปเมื่อกี้เนี่ย
โอ้อย่างนี้ผมเลิกเล่นเลยนะพี่โอ้โหมีดไม่มีจริงแล้วมาเอามาเล่นอย่างนี้อ่ะพี่ผมคนซื้อของนะพี่
โอ้โห ครับ
ผมก็ท้อเป็นนะพี่มาเกียนอย่างเงี้ย โอ้เหนื่อยว่ะพี่ไอ้เหี้ยคนซื้อของมาเนี่ย
เอ้ยซื้อของมาซื้อของมาด้วย
ไม่เอามีดพี่ผมอยากได้ของคืนผมเพิ่งซื้อมาโอ้โหพี่ไอ้เหี้ยจะร้องไห้เลยขายรหัสเลยเนี่ยไม่ได้ของคืนเอามีดมาโกงอย่างเงี้ยพี่
โอเคมันไม่เอามีน
โอ้สะดุ้งเลยไอ้เหี้ย
โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน WarZ Server ห้าจี นะครับทุกคนก็สอน Server ห้าจี นะครับ จากต้นคลิปเนี่ยค่อนข้างที่จะเกรียนนะครับ แต่ว่าเกรียนไม่สุดนะครับ เนื้อหาในคลิปเนี่ยค่อนข้างที่จะเกรียนไม่สุดนะ ต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าคืออ่าไอเทมเนี่ยมันยังมีปัญหาอยู่นะ ก็เดี๋ยวไว้รอบหน้ามาเดี๋ยวจัดให้เต็มระบบจริงๆนะครับ ก็จะจัดให้แบบโกงๆเหี้ยๆเลยแบบจัดเหี้ยเลยนะครับก็แอดมินตามชดที่หลังอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ ห้าจี นะครับนะตอนนี้เนี่ยผมขอ spoil นิดนึง หลังจากนี้เนี่ยน่าจะเอาสตรีมเมอร์ในตำนานกลับมานะครับ ใครที่อยากล่าเนี่ยก็สามารถมาตามกันมาได้นะสำหรับ ห้าจี นะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นก่อน โปรโมชั่นนะครับ เติม ห้าสิบ บาทได้เซตบวกสอง สิบเซตนะครับ กาชา วี หนึ่ง นะครับ กาชา วี สอง ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็กล่อง วี สาม เนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ตัวละคร สามร้อย เซตบวกเจ็ด เป็นราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของรุ่นใหญ่กันต่อดีกว่าสำหรับของรุ่นใหญ่นะครับ ก็จะเป็นเซต สองพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ เป็นเซตบวกแปดเนาะ ก็ ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวแต่ว่าปืนเนี่ยเป็นโมซินนะครับทุกคนแล้วก็ สามพัน นะครับเป็นตัวละครคาเนกิเหมือนเดิมนะครับทุกคนตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเลียวนะแล้วก็พื้นหลังชื่อนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับใครที่เติมสะสมครบเนี่ยก็สามารถไปรับได้เลยนะครับความสามารถก็คือดูดเร็วนั่นเองนะครับในส่วนถัดมานะครับจะเป็นของในตู้กาชานั่นเองนะครับ วี หนึ่ง วี สอง นะครับก็จะมีตั้งแต่บวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดนะก็บวกเจ็ดเนี่ยจะเป็นลูฟี่นะครับแล้วก็จะมีเป็นปืนพกด้วยนะครับก็หาปืนพกเนี่ยหาได้จากกล่อง วี สอง นะครับทุกคนกาชา วี สอง นั่นเองนะครับเปิดได้ที่ตู้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูรูปถัดไปกันในส่วนถัดมานะครับจะเป็น on เวลารับของนั่นเองนะครับมีตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงถึงสิบชั่วโมงนะครับสิบชั่วโมงเนี่ยก็จะได้ตัวละครสไปเดอร์แมนเนาะก็สามารถเอามาอัพเป็นตัวละครยูตะกันได้นะครับก็ตัวละครเนี่ยน่าจะเปลี่ยนทุกโปรโมชั่นนะครับทุกคนแล้วก็กล่องเนี่ยก็จะสุ่มตั้งแต่บวกสองบวกสามบวกสี่นะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยก็สามารถมีเซตเติมได้นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นของฟาร์มนะครับของฟาร์มนะครับก็จะมีตัวละครฟาร์มเช่นกันนะครับตัวละครฟาร์มเนี่ยน่าจะเป็น โมเดลเดียวกันกับเซตสองพันห้าร้อยเนาะก็ไปฟาร์มหากันได้นะครับทุกคนเป็นตัวละครความสามารถ S บวกนั่นเองนะครับบอส เอ็ม วี พี drop ของก็ดีเช่นกันนะครับไปฟาร์มหากันได้เนาะสำหรับสายฟาร์มแล้วก็สำหรับรูปนี้จะเป็นเบ็ดตกปลานะครับ เอ เอฟ เค นั่นเองนะครับเบ็ดบวกหนึ่งบวกสองเนี่ยก็จะมีความความสามารถประมาณนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นของทั้งหมดจากการตกปลาเนาะก็จะได้เป็นพวกหินตีบวก ticket กล่องฟาร์ม จี ซี นั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟ ห้าจี ก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยดีกว่า โอเคสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่ใน WarZ เซิร์ฟ ห้าจี นะครับทุกคนเรากลับมาในเซิร์ฟ ห้าจี นะก็มาพร้อมกับโปรใหม่เลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละคร สามพัน นะที่เล่นอยู่นะตอนนี้นะเป็นตัวคาเนกินั่นเองนะครับอืมดู หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับตัวเล็กนะครับตัวเล็กแล้วก็ผิวนะแต่ก็คือคาเนกินั่นแหละนะครับแต่ในคลิปนี้เรามาพิเศษนิดนึงนะครับเรามีของโกงนะก็คือแบบ มัน มันเป็นของโกงที่แบบว่าแบบโกงเกินอ่ะมันไม่ได้โกงแบบนิดๆหน่อยๆแต่แม่งโกงเกินอ่ะคือเป้งเดียวคือหายเลยอ่ะก็คือมีดฮาคิราชันนั่นเองนี่เป็นมีดนี้ นะ ก็มันมีเอฟเฟกต์นะแต่อาจจะแบบว่าไปลองหนึ่งหนึ่งนะไปลองเกียร์คนหนึ่งหนึ่งก่อนนะครับ พี วี พี เนี่ยเดี๋ยวไว้ทีหลังละกันไม่รู้ว่ามัน จะเป็นอะไรหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าเราไปใส่ขนาดนั้นเพราะว่าแอดมินเนี่ยทำมาให้นะครับทำมาให้แบบเพื่อแกล้งโดยเฉพาะเลยเพื่อโกงโดยเฉพาะเลยอันเนี้ยคือน่าจะเป้งสองเป้งเนี่ยน่าจะตายนะครับแอดมินบอกว่าเนี่ย damage อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะแอดมินบอกประมาณนั้นเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวยังไงเราไปเปิดรีวิวกล่องโปรโมชั่นกันสักหน่อยดีกว่านะแล้วก็สำหรับรายละเอียดเนี่ยก็อยู่ต้นคลิปแล้วเนาะทุกคนโอเคมา ก็เปิดเป็นทางด้านของกาชา วี หนึ่งสักนิดหน่อยละกัน กาชา วี หนึ่งสักหน่อยก่อนนะ เอ้ยบวกห้าออกเลยเหรอ บวกห้านะ เออบวกห้าอีกอะ เฮ้ยแสดงว่าออกง่ายนะในบวกห้าเนี่ย อันนี้กันนิดหน่อยเอาเอานิดหน่อยพอสำหรับกาชา วี หนึ่ง นะที่จีจีมันจะเป็น วี สอง นะ ที่จีจีก็คือจะเป็น วี สอง นะทุกคนแต่อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน อันนี้มันกาชารุ่นเล็กครับกาชา วี หนึ่ง เนี่ยกาชารุ่นเล็ก เดี๋ยวเราไปกาชา วี สอง อะรุ่นใหญ่ วี สอง แล้วก็กล่อง วี สาม เนี่ยรุ่นใหญ่จัดเลยเนี่ยมีแค่หกกล่องเองนะน่าจะเปิดได้อีกแหละมั้งสี่สิบอันเนี่ยเราเปิดได้แน่แหละมาโอ้โหเป็นลูฟี่อ๋อนิกะปะมันเป็นเอฟเฟกต์นิกะวะเห็นแอดมินส่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปรีวิวให้ดูนะเออรีวิวมีดสุดโกงของเราเดี๋ยวดักหนึ่งหนึ่งเลยนะอันนี้ก็เป็นปืนพกเหรออันนี้ไปลุยเลยแล้วกันอ๋อได้กล่องมาหนึ่งอันนะครับสองสามครับโอ้กาชา วี หนึ่ง อันนี้คือเกลือมากเลยนะได้กล่องกาชา วี หนึ่ง เนี่ยกระเป๋านะกระเป๋าเต็มปะเอามีไม่ถึงไอ้เหี้ยมีไม่ถึงนี่ว่าเอาหมดแล้วอ๋อนี่ วี หนึ่ง โอ้โหกูมึนเลยวะเนี่ยโอ้
ดีจ้ะ
คือบวกเจ็ดเราไม่ออกเลยเหรอเบ็ดเทพโอเคมาได้กล่องอันนี้มาอันนึงนะเปิดรีวิวสักนิดหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเราไปนัวด้วยแล้วก็ไปหาแกล้งคนด้วยนะมีดเรามันโกงเอฟเฟกต์โคตรเท่อะผมบอกเลยแอดมินเน่งส่งมาให้ตอนแรกได้ช็อกเลยนะเท่มากมากล่อง วี สาม ครับโอ้ยลูฟี่โอ้สามสี่ห้าโอเคหกเจ็ดหมดครับได้หัวมาอันเดียวนะแสดงว่าบวกเจ็ดเนี่ยราคาแรงนะบอกเลยลูฟี่ก็แปดจุดเก้าก็แปดจุดเจ็ดโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปรอดักฆ่าคนอยู่ที่หนึ่งหนึ่งดีกว่านะมาทุกคนเรามาอยู่ในเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งนะเราเล่นเขาเล่นปืนอะไรนะบวกบวกหกปะเล่นบวกหกกับเขาแล้วกันนะครับลองให้ดูถึงเวลาลองด้วยเนี่ยได้ลองด้วยหาบวกหกก่อนโอเคปิ้วปิ้วปิ้วครับโอ้เล่นใกล้เกินในได้ไหมไหนได้ปะไหนได้ปะเล่นข้างนอกเหรอเอาเดี๋ยวได้เอาเอานอนให้เหรอนั่นนะเอาไปเดี๋ยวข้างในได้ปะโอ้ได้รังสีพีลมเดี๋ยวมึงเจอกูหน่อยวะไปออกไปออกไปดิไม่เอาฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นอ๋อไอ้เหี้ยมาเดี๋ยวดูกันทุกคน
ดีจ้ะ
ไม่ได้แดกกูหรอก
เอฟเฟกต์มันค่อนข้างที่จะเฟี้ยวแล้วดูดิโหเท่มากไอ้เหี้ยโหเฟี้ยวอ่ะนิก้าโคตรนิก้าเอาคืนให้เขาแล้วกันโคตรนิก้าไอ้เหี้ย
ดีจ้ะ
นิก้าจัดอ่ะเอ้ยเปิดไว้
เชี่ยงง มีอะไรอ่ะ แอดเหรอ
<laughs> มีอะไรบอกมีอะไร
โอ้ยไม่เอาผมหวาดระแวง
โอ้ยเอฟเฟกต์เป็นเฟี้ยวมากดูดิ แล้วตัวผมเปิดก๊อตไม่ได้ด้วยนะทุกคนตัวเดฟอะดูดิ โอ้อยากเอาไปนัวอยากเอาไปนัว safe zone อะ
โอ้โห โอ้โหดีเดือดดีเดือดมีดอะไรวะเนี่ย
<laughs>
อย่าเอามาเล่นนะไม่เอาไม่เอา
ไอ้เหี้ยลังสิตไอ้เหี้ยลัง
ไม่เอา
ลังสิตกลัวลังสิตกลัว หลุดไอ้นี่ยังรออยู่ เดี๋ยวเอาไอ้นี่เลยเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่บวกหกด้วยเดี๋ยวผมเอาคืนมานะแต่ไม่เอาของหรอก อุ้ย โหดเกินเฮียโหมันไม่วัดใกล้ๆเลย โอ้ย เอาของคืนเขาเอาของคืนเขา เอาของคืนเขาเอาของคืนเขา ไอ้เหี้ยร้อง ไอ้เหี้ยร้อง
อะไรอ่ะพี่ พี่ชายครับ
ใช่ครับ พี่ใหญ่ครับ
เฮ้ยพี่ มีอะไรอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
มีอะไรมีอะไร
รู้
มีอะไรพี่
ไม่มี
อย่าอย่าแกล้งผมเลย ไหนไหนพี่ขอขอขอทิ้งให้ผมถือหน่อยอุ้ยเอฟเฟกต์ทำเล่น
ไอ้เหี้ยได้ตกใจ
พี่เอฟเฟกต์สวยจัดพี่
รออะไรครับเจอกันอะไรไอ้เหี้ย เอาจริงว่าทุกคนเราไม่เจอพวกหัวร้อนเลยไอ้ไอ้เหี้ยนี่มันโกงกูเมื่อกี้นี้รอบที่ผมไอ้นี่เดี๋ยวกูเอาแม่งเลยเดี๋ยวกูเอาแม่งเลย ไอ้เหี้ยนี่มันจะพิมพ์อย่างเดียวนะถ้าผมเล่นเท่ามันไม่เล่นไอ้เนี่ย มา เดี๋ยวมึงได้รู้เดี๋ยวมึงได้รู้เดี๋ยวมึงได้รู้ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่มันเอาบวกหกไปเซตหนึ่ง เดี๋ยวกูเอาบวกเจ็ดมันคืนดีไหม แล้วให้มินชดเอา ได้ ได้มึงจะวนกูทำไมเนี่ย เดี๋ยวมึงได้วนแน่ เดี๋ยวมึงได้วนแน่ไอ้น้อง อุ้ยจะตายเหี้ย เดี๋ยวมึงได้วนแน่ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงได้วนแน่ มันไม่เปิดไมค์ด้วยไอ้เนี่ยผมบอกเลย ไอ้เนี่ยมันไม่เปิดไมค์ด้วย แต่ไม่รู้มันจะเปิดหรือเปล่านะมันโดนเกียนอย่างเงี้ยโปร
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่ทำทำไมอ่ะมาเกรียนทำไมอ่ะ
เนี่ยมันเปิดไมค์แล้ว มันเปิดไมค์แล้วมันเปิดไมค์แล้ว มันเอาบวกหกผมไปเมื่อกี้เนี่ย
โอ้อย่างนี้ผมเลิกเล่นเลยนะพี่โอ้โหมีดไม่มีจริงแล้วมาเอามาเล่นอย่างนี้อ่ะพี่ผมคนซื้อของนะพี่
โอ้โห ครับ
ผมก็ท้อเป็นนะพี่มาเกรียนอย่างเงี้ย โอ้เหนื่อยว่ะพี่ไอ้เหี้ยคนซื้อของมาเนี่ย
เอ้ยซื้อของมาซื้อของมาด้วย
ไม่เอามีดพี่ผมอยากได้ของคืนผมเพิ่งซื้อมาโอ้โหพี่ไอ้เหี้ยจะร้องไห้เลยขายรหัสเลยเนี่ยไม่ได้ของคืนเอามีดมาโกงเนี่ยพี่
โอเคมันไม่เอามีน อ่ะ
โอ้กูสะดุ้งเลยไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งดีๆดิพี่ผมเพิ่งมาเล่นเนี่ยโอ้โห
อ๋อ
สะดุ้งเลยเหี้ยมีดมีราชันไอ้เหี้ย
<laughs> มันเอาบวกหกผมไปเซตหนึ่งแล้ว อ่ะดิมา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 ดิ
ทำยูทูบอีกแล้วโอ้
มาดิมาดิเดี๋ยว เท่ากัน เท่ากันเลยเท่ากัน
พี่พี่เล่นหัวตัวเจ็ดปืนหกได้ไหมผมนี่มาโคมันเล่นยากพี่
โอเคโอเคมามามา
ผมไม่ได้อยากจะเอาเปรียบหรอก
มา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 ไอ้ที่มันเอาบวกหกผมไปด้วยนะตอนแรกอ่ะ อันนี้นี่นี่นี่ เฮ้ยอย่าโกง
พี่เล่นนี่พี่เล่นนี่
โอ้โหมึงเอาสุดจังวะ
สะดุ้งเลยเฮียกูโดนมีดฟัน เดี๋ยวขอดูหัวตัวหน่อยพี่เดี๋ยวเอามีดฟันกูวิ่งเนี่ยกูว่า
อะไรไม่โกง
ไม่ไม่พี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 ่เอาช่องมีดมาดิ พี่เอามีดถือกีตาร์มาเลยแต่กูโดนอีก เดี๋ยวกูโดนอีกไอ้เหี้ยมีดทอง
มันระแวงมันระแวง
แต่ถือกีตาร์เดี๋ยวกูโดนอีกไอ้เหี้ย
นี่ไง มันโกงอ่ะ มันระแวงเร็วมันระแวงเร็วอ๋อเซิร์ฟนี้มันไม่รีเลือดด้วยนี่หว่า
กูสะดุ้งเลยเหี้ยมีดราชันมาไงวะ โอ้ยพี่เนป่ะวะเนี่ยโคตรคมเลย
โอ้โหเวอร์ละเวอร์ละไม่ใช่ละน้อง
เหมือนพี่เนทำคลิปเลยเฮีย
ไม่ใช่ครับ โอ้กระตุกไอ้เหี้ย
กูว่าใช่เลยเนี่ยพี่เนเฮียเอามีดราชันมาไล่เกียร์คนหนึ่ง
มีดราชัน โอ้แม็กไอ้เหี้ย โอ้จะตายไอ้เหี้ย
อุ้ยเดินเลยเฮียพี่เนแน่เลยโคตรคมปั๊มยาสดเนี่ย
แย่ มั่วแล้ว มั่วแล้ว
พี่เนที่เขาทำคลิปไงเฮีย
มั่วแล้วมั่วแล้ว
ที่กูไปดูเขายูทูบไปเฮียที่เล่นปั๊มยาสด
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหพี่เนคมจังวะ
โอ้กูยิงมึงไปสองนัด เฮ้ยหัวตัวด้วยไอ้เหี้ย โอ้โหมาเล่นชิดตัวไอ้สัตว์แยกยากยากยาก มามามา อุ้ย ไอ้เหี้ยวัดวัดไม่ได้หรอกวัดไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเซิร์ฟนี่มันวัดเกิน
โอ้ยเฮียปั๊มยาสดไม่ติด
เซิร์ฟนี่มันวัดเกินเว้ย มันวัดเกินเว้ยเซิร์ฟเนี่ย อะไรใกล้ๆ โหมันเล่นใกล้ เฮ้ย
อุ้ยพี่ มึงเปิดไอ้นี่ปะเนี่ยยิงแรงปะเนี่ยทำไมมันแรงจังวะ
ยิงแหลกอะไรวะ
เปิดไอ้ปุ่มล็อกที่แอดให้โปรแกรมไฟล์ท้าทายมาวะ
ไม่มีอ่ะไม่มีแอดเดี๋ยวมึงรอดูคลิปเลยไม่มีเลย
ยิงหลุดหัว
เดี๋ยวกูแตกมาด้วยอ่ะกูดูทรงละ มีกลิ่น
โอ้โห จะเอาอะไรไปสู้เนี่ยโคตรคม
โอ้ยอวยแล้วน้องเอ้ย อวยแล้วอย่างงี้ โอ้เสีย
อุ้ยเดินไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหฮะ
บวกเจ็ดตายกูได้บวกเจ็ดไอ้เหี้ย
โอ้โหมึงโอ้โห
พี่เล่นคราวนี้พี่เล่นปืนบวกเจ็ดหัวตัวบวกหกเลย
กูไม่คุยกับมึงแล้วไอ้เหี้ย มาทุกคนเดี๋ยวเรามาหาแกล้งคนกันดีกว่าคือเอาจริงๆมันไอ้เหี้ยเสียดายช็อตบวกเจ็ดว่ะเมื่อกี้แม่งบวกกับอีกคนนึงมันโดนแกล้งแล้วมันร้องจัดเลย ปืนบวกแปด <laughs> บวกแปดเป็นโมซินนะ แต่เรามาพร้อมกับมีดเดี๋ยวนี้โดนกูปาดก่อนอันดับแรกอะไอ้บิ๊กวันเนี่ย ของมันไม่ตกใช่ไหม เฮ้ยบอกว่ามึงดิด โอ้บอส เอาของตกนี่หว่าชิบหายแล้วไงกู ไอ้เหี้ยเอ้ย ของตกด้วยแล้วกูมาล่อเขา โอ้โห จบเลยแล้วไปเลยอ่ะนะ อ้าว ชิบหายแล้วรู้สึกผิดเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยไปดีกว่า ปล่อยของรีแล้วกัน มาทุกคนเราต้องนัวโซนว่ะโซนก็คนเยอะอยู่นะทุกคนดูดิโอ้ยมีคนมีชื่อไอ้นี่ด้วยมีแถบไอ้นี่เราด้วยนะ เดี๋ยวว่ะ โอเคเดี๋ยวปิด
ว่ามีขาย
ใครเขาบ่นเหี้ยอะไรวะ ไป ลุยเลยคือ ตอนแรกผมจะเอาไอ้นั่นอะ ลำแสงนิ้งกาผมไปแกล้งคนอะคือเอาจริงๆว่ามันลงไปเซิร์ฟไหนแล้วมันคนมันหลุดอะผมก็งงเหมือนกันนะน่าจะ แก้ไม่เสร็จหรืออะไรสักอย่างนะ
ซื้อเป่าให้ก่อน
เดี๋ยวเรารอดูอนาคตกันทุกคนว่าเป็นไง โอ้มาเยอะเกินบางทีอะ ไอ้เหี้ยมากันยังงี้ โอ้เยอะโอ้ตุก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 
ไปไปไปหาเป๋าให้ผมก่อนสองใบพี่
โอ้โหเมาส์ โอ้โหเมาส์
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วเต็ม
ตีหน่อยครับพี่ตีหน่อยครับ เบอร์ศูนย์ครับตีหน่อยครับเบอร์ศูนย์
ตีด้วยคนครับอ้วน
กำลัง
ไม่มีไม่มี
โลเพื่อนขอบคุณโบสามเลยเพื่อน
ตีครับตีครับเบอร์ศูนย์ครับพี่เบอร์ศูนย์ครับ
ตีด้วยครับตีด้วย
มาเลย
ตี
มาเลย
เบอร์ศูนย์ครับ
เนื้อ
มาเลย
ตีเหมือนกันครับกำลังออกตีอยู่ครับ
ออกตีแล้วครับตีหน่อย
โอ้ไล่สุดจังวะ ไอ้เหี้ยเด็กเสือนี้มันไล่สุดจัด
เดี๋ยวน้ำขึ้นมาช่วยหน่อยเพื่อน
มึงใครเนี่ย
เอ้ยเอาดิเอาดิ
ขายติ้มนะครับผม
อุ้ยมาไงเนี่ย
ขอปืนโบสามเลยเพื่อน
โอ้โหย ไม่ได้ทำอะไรเลยมันไล่กันสุดจังวะ นี่ มาทุกคนมาหนึ่งหนึ่งกันดีกว่า หน้าโซนเหรอ ทำอะไรกูเนี่ย เย็ด มาเด้ เดินหน้าโซน เอาเนี่ย ไม่ตั้งโล่สักหน่อยวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย คือเราเล่นไอ้นั่นไม่ได้นะ ของโกงอะ รู้สึกว่าเซิร์ฟจะมีปัญหา ไม่ใช่ไอเทมมันจะมีปัญหานะครับ ไม่ใช่ไอเทมดิเอฟเฟกต์มันน่าจะมีปัญหานะครับทุกคนก็เดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกัน ถ้ารอบหน้าได้มานวยอีกผมจัดให้นะ โอ้ย โดน <coughs> เกือบตายแล้วน่ะ อะไรวะเนี่ย อ่า เฮ้ย มันจะตายแล้วเนี่ย อ๋อ โอ้ย ไอ้เหี้ยมันก็วัดกันไวเหมือนกันนะเนี่ยเซิร์ฟเนี้ย วัดกันไววัดกันไว ไป วาย ตายเรียบร้อย ตัวมันเก่ากูปะเนี่ยแต่มันใส่กูมืดเลยนะ เป่าไคโด โอเค เดี๋ยวใจอยู่ผมว่าเราต้องเล่นหนึ่งหนึ่งนี่แหละเพราะว่าคือไอเทมมัน ใช้ไม่ได้นะ คือถามว่าไอเทมมันใช้ได้ไหมใช้ได้เหรอเอฟเฟกต์มันอะที่แอดมินใส่มามันค่อนข้างที่จะแบบ ไอ้นี่นะคือลงไปเซิร์ฟไหนแม่งค้างกันหมดอะนะ เซิร์ฟไหนที่มันค้างเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะผมนี่แหละนะไอเทมมัน น่าจะมีปัญหานะครับเดี๋ยวเอาหนึ่งหนึ่งให้แล้วกันสักนิดหน่อยแล้วกันเนาะ พี วี พี มันก็แบบเจอพวกตบนะครับ แต่ว่าผมไปมายังผมไปมาแล้วนะที่ผมพูดได้เนี่ยเพราะว่าผมไปมาแล้ว ว้ายเซตอะไรเนี่ย สี่เหรอ มีเหรอ เฮ้ยพวกสี่นะ เฮ้ย หัวก็โตอ่ะ นี่นี่นี่ เรียบร้อย ชุดเดียวเลย ชุดเดียวเลย โอ้ปืนรัวจัดเลยวะ เฮ้ยแล้วทำไมกูใส่สองสองช่องเนี่ยโอ้ย ชิบหายละ เอาโอเคสวย มา ชิบหายแล้วผมถอดแม็กไม่ได้แล้ว บวกหกนะรอแป๊บนึง รอแป๊บนึงนะ เก็บไม่ได้อะไม่เป็นไรหรอกให้เขาไปเถอะ <coughs> อืม ลากไม่ไป <coughs> โอ้โหปั๊มยาไม่ติดไอ้เหี้ยเอ้ยครับ อีกสักรอบแล้วกันเนาะ โอ้โห จบ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน คลิปนี้ผมเหนื่อยมากแล้วผมอัดตั้งแต่ประมาณสองทุ่มครึ่งสามทุ่มอ่ะจนถึงตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งผมยังไม่เสร็จเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากเล่นก็ตามกันมาได้นะครับลิงก์กลุ่มผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ มีปัญหานิดหน่อยนะ ทางเทคนิค โอ้เสียดายฮาคิราชันผมนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนนะ บ๊ายบาย เจอกัน
Fuck that what they doing, keep on.